โอ้ยมันติดพลังสิทธิ์อีก <laughs> อุ้ยพี่ก็ติด โอ้ยตีพี่หน่อย ตีพี่หน่อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Monster Hunter World กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาล่า monster กันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาล่า Rathian กันนั่นเองนะครับ quest ที่เราจะไปก็คือเป็น quest ล่าเลยนะครับของ Investigation นั่นเองนะครับเหมือนเดิมทุกคนวันนี้ไปกับคุณล็อกเช่นเคยนะครับผมโอเคถ้างั้นเราไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปทุกคน let's go มาแล้วทุกคนชืบ ตอนนี้เราต้องหารอยเท้าก่อนนะครับไม่รู้อยู่ไหนมั่งนะ โอเคเดี๋ยวหารอยเท้าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่เจอตัวเลยแล้วกันนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เจอแล้วนะครับ Rathian อยู่อย่างนี้เลย เจอละ ไปครับตอนนี้กำลังเดินทางไปหา Rathian นะครับผม Rathian นี่ ข้อควรระวังก็คือหางของมันนั่นเองนะ หางของมันน่ากลัวมากโอเคบวกเลยคุณล็อก โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกพี่ ที่นี่มีทั้ง Rathian แล้วก็ Pink Rathian นะทุกคน กลัวไปเจอ Pink Rathian จริงๆเลย บัฟที่3น่าจะอยู่ที่เท้าแน่เลยอ่ะ อุ้ยสวยงาม ขี่คอได้ไหมไม่ทัน อุ้ยเดี๋ยว กดผิด ได้บัฟละ จะลองขี่คอดู เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตัวอะไรแวบๆ พิง Rathian มาเหรอ โอ้โหทุกคน เรียบร้อยมาที2ตัว โอ้ยบันเทิงแน่นอน มีไอ้นี่ปะมีระเบิดขี้ปะ ไม่ได้เอาระเบิดขี้มาเหรอโอ้ยพี่ก็ไม่ได้เอามา นี่ก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน บันเทิงเริงใจแน่นอน โอเค ยังไงก็รีบฟันหางไปก่อนแล้วกัน โอ้โห ตัวเต็มๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวอะไรบ้างวะเนี่ยมองไม่เห็น เราต้องเอาตัวพิงก่อนนะครับ ปุ๊บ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  หางอยู่ไหน โอ้โหไม่โดนโอ้โห โอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอเคมันมึนแล้วมันมึนแล้ว ระวังระวังนะระวังนะ โอเคขี่หลังได้อีกแล้ว โอเคจิ้มหลังอยู่จิ้มหลังอยู่ ปื๊บ สองรอบโอเคจิ้มต่อ จิ้มต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> ฝั่งนู้นก็เจอพิง Rathian โอเคมันจะหล่นแล้วมันจะหล่นแล้ว หล่นแล้ว อุ้ยยังไม่หล่นถึก โอเคอันนี้จะหล่นของแท้ โอเคเรียบร้อยโอ้โหตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้มันโดนแฟดบักแน่เลยอ่ะมันเลยไม่ร่วง มันเปลี่ยนเป็นมึนแทน มึนครับตอนนี้ คนเล่นนะมึน ตัวชมพูเอ้ยไม่ใช่ตัวเขียว มันหนีแล้วมันหนีแล้ว หนีมันหนีมันหนี
จะหนีรอดจากตัวชมพูยังไง
หนึ่งสอง อุ้ย โอ้โห ไอเราก็กำลังไอ้นี่อยู่ ไม่ได้ทำไอ้นี่ทีไอ้วงล้อเมนูอ่ะ เอ๊ะ ตอนนี้พี่กำลังวิ่งไปหา Rathian นะ ตอนนี้ต้องแบบว่ารับคมนิดนึง ไม่มีคมเลยอาวุธ โอเคมาแล้ว เฮ้ยไม่โดนเหรอ อะไรวะ สวยได้ครบละ เอ๊ะ ไปห่างไม่ทันก็หัวแล้วกัน มา อุ้ยอุ้ยเกือบโดน มันตวัดหางเมื่อกี้ ไหนอยู่ไหนนี่หางขาดแล้ว ปั่นเลย ปั่นเอาเลิกเอาชัย หางขาดก็ยังโดน อันนี้ quest จับหรือ quest ล่า โอเค quest ล่าก็โหดไปเลยสิครับผม เฮ้ยมันจะตายแล้ว จุ๊บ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  จุ๊บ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 
ระวังนะระวัง
เฮ้ยล่วง ล่วงก็หวานดิ อุ้ย
อุ้ย
อะไรฮะ
ชาวเผ่า
โอ้ยชาวเผ่าเหรอ อือ มันล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว หวดเลยครับหวดเลยจังหวะนี้ โอ้ยมันติดพลังสิทธิ์อีก <laughs> อุ้ยพี่ก็ติดโอ้ยตีพี่หน่อยตีพี่หน่อย
กำลังตี
<laughs>
ตี Rathian อยู่ตี Rathian อยู่
โอเค โอ้โหทุกคนโคตรชุลมุนเลยเดี๋ยวเจอพิง Rathian เดี๋ยวเจอชนเผ่าอะไรทั้งหลายก็ไม่รู้นะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะครับตอนนี้รีบไปแล่ก่อนนะครับ Rathian ก็สิ่งที่ต้องระวังก็ต้องเป็นหางเนาะเพราะว่าหางมันมีพิษนะครับแล้วก็เวลามันคั่งมันจะปล่อยไฟ3ลูกที่ปากมันอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ในเวลาล่าแล้ว แล่ดีล่าเลยวะ โอเคเรียบร้อยเฮ้ยยังไม่หมดเหรออ๋อเก็บอันนี้เก็บเลยเท้าตกใจหมด โอเคทุกคนเหมือนเดิมนะทุกคนมาดูกันสักนิดนึงนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับตอนจบนะ ขอดูหน่อยได้อะไรบ้าง ก็ได้เป็นพวกกระดูก อันนี้เท่าที่ผมสังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเราแบบล่าพวก rathalos Rathian อะไรพวกนี้เราจะได้กระดูกเยอะนะครับเนี่ยพวกกระดูกอะไรพวกนี้ได้เยอะนะ แล้วก็ได้พวกเกล็ดได้พวกอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ทุกคนที่ของที่ได้นะ ไม่มีการตามไม่มีอะไร เรียบร้อยทุกคน แหม่ ถือว่า สนุกดีนะทุกคนชุลมุนนิดนึงแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับทุก คนก็สำหรับ
I think we have enough data on the ancient forest now.
คลิปในวันนี้ ก็มีประมาณนี้ นะทุกคนสำหรับการล่า
Want to report to the ecological research team?
Rathian นะครับผมยังไงก็ฝากคลิปหน้าด้วยแล้วกันนะครับว่าเราจะไปล่าตัวอะไรกันต่อเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม